อ่ะเจอกันยามเช้าพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยว คลิปนี้พี่น้อง จะพามาดู ข้าวที่เป็นโรคพี่น้องเอ้ย ข้าวที่มันเป็นโรค เห็นบ่นี่เพราะว่าข้าวมันเขียวข้าวมันงามพี่น้อง ข้าวเขียวข้าวงามข้าวอวบ นี่ อันนี้ก็เริ่ม ใกล้สิเป็นแล้วพี่น้อง เห็นไหม เนี่ยเห็นบ่ มันก็ไม่ได้ถี่ดิพี่น้อง ต้นข้าวเนี่ยมันก็ไม่ได้ถี่อะไรสักขนาดนั้น แต่ทีนี้นี่คือข้าวมันอวบพี่น้องข้าวมันอวบ ข้าวมันอวบใบมันโค้งใบมันเฟือกันน่ะ เห็นบ่มันสิ คือมันสิเฮ็ดให้เป็นโรคพี่น้อง คือถ้าเราไม่แก้ หรือว่าเราไม่ตัดใบเนี่ยคือเราว่าง่ายๆคือเราปล่อยทิ้งไว้เฉยๆอะไรประมาณนั้นมันสิเนี่ย เดี๋ยวให้ดู มันจะตายลงไปยันรากยันโคนเลยเด้พี่น้อง เห็นไหม เห็นบ่ มันบ่หายเด้พี่น้อง <coughs> เนี่ย คือถ้ามันได้เป็นแล้วนี่ก็คือ แต่มีบางคนนี่บอกว่า เดี๋ยวมันก็หายเองเดี๋ยวมันยุบลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายเพิ่นว่า มันไม่หายเด้พี่น้อง คือถ้าเราไม่แก้หรือว่าเราไม่ตัดใบเราไม่ทำอะไรเลยนี่มัน สิย้อนตายมันสิยุบไปเลยเด้นี่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ เห็นไหม เนี่ย มันจะยุบยันโคนเลยนะคือมันสิตายไปเลยเด้พี่น้อง มันจะตายไปเลยนะข้าวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เคยเตือนไปแล้วแหละว่า ไอ้ข้าวที่มันใบเฟือใบเฟือกัน ใบเฟือใบยาวใบเฟื้อยเนี่ย คือ ตัดเลยพี่น้องตัดใบออกเลยตัดใบออกเลยไม่ต้องไปคิดว่ามันสิหายเองมันบ่หายเองพี่น้อง เนี่ยเวลามันเป็นมันจะเป็นตรงที่มัน เขียวๆสวยๆเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยตรงนั้น เดี๋ยวมันก็ตายพี่น้องเดี๋ยวมันก็ตายไปอีกมันสิกินยันรากยันโคนเลยเด้ แต่ว่าไอ้ตรงนี้นี่ มันหนักแน่ เห็นบ่ เพราะว่าคือว่าล่ะคือดินตรงเนี้ย เขาใส่ปุ๋ยฮองพื้นหลายโพดใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบหลายเกินไป เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีก เนี่ยลักษณะนี้ก็ เดี๋ยวมันสิกินลงเรื่อยๆพี่น้องมันจะกินลงเรื่อยๆกินลงเรื่อยๆเนี่ย เหมือนอันเนี้ยเห็นบ่ มันสิกินลงเรื่อยๆข้าวก็เริ่มเหลืองเห็นบ่ เนี่ย เห็นไหม มันคือแนวทางนะพี่น้องเด้อ แนวทางที่ คือจะไม่ให้มันลามมาแหละ บ่ให้มันลาม แล้วก็บ่อยากสิมาสามข้าว ไม่อยากจะมาซ่อมข้าวเนี่ย ผมบอกเลยว่าให้รีบตัดออกเลยพี่น้อง เอาเครื่องตัดหญ้า แล้วไม่ก็เคียวนะ ตัดออกเลย ตัดออกเลย ไม่ให้มันลามลงไป เพราะว่านี่มันเป็นเชื้อราพี่น้อง มันติดเชื้อรา มันสิลามพี่น้อง เพราะว่าข้าวนาปีนี่ ข้าวนาปีนี่คือลักษณะมันน่ะ คือมันใบมันโค้งแบบนี้อยู่แล้วพี่น้อง ใบมันโค้ง ใบมันโค้ง พอใบมันโค้งมันเฟือกันพุ้นน่ะ ทางพุ้นกะใกล้สิเป็นอีกแล้วเนี่ย เห็นบ่ คือสำคัญนี่คือรู้ๆ อยู่เนาะ คือข้าวนี่หน้าฝนนี่ มันมีหมอกพี่น้อง มันมีหมอก มันมีหมอก มันมีความชื้น มันมีฝน คือจั่งมื้อนี้กะ เอ้ย คือจั่งมื้อวาน มื้อวานก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกลงมา พอฝนตกลงมานี่ ลักษณะใบข้าวที่มันโค้ง มันเฟือนะพี่น้อง ลักษณะใบข้าวที่มันโค้ง มันโค้ง มันเฟือแบบเนี้ย คือน้ำค้างนี่มันสิเกาะทางเทิงพี่น้อง คือจั่งแบบนี้เห็นบ่ ไหนล่ะ นี่ เห็นบ่ เห็นจุดๆ นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ กล้องก็บ่โฟกัสเนาะ เนี่ย ไอ้จุดแบบเนี้ยแหละ เนี่ย อันนี้คือน้ำค้างอันนี้พี่น้องเนี่ย โอ้ กล้องบ่โฟกัสพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งคักๆ ก่อนนะ โอ้ย กล้องหยังคือบ่โฟกัสแท้ กล้องหยังคือบ่โฟกัส โอ้ย ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งเลย โอ้ คือบ่โฟกัสพี่น้อง ความจริงกล้องมันสิโฟกัสได้นี่ แต่นี่นะกล้องมันไม่โฟกัสเลย อะไรวะ โอ้ บ่เห็นซ้ำ เอาเป็นว่านี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ นี่คือหยดน้ำค้างนี่ เห็นบ่ เห็นผมลูบออกแล้วนี่ เห็นไหม นี่แหละคือ น้ำค้างมันสิมาเกาะนี่ เห็นไหม เนี่ย เห็นหรือยังพี่น้อง เนี่ย นี่แหละคือน้ำค้างมันมาเกาะนี่ เนี่ย น้ำค้างมันมาเกาะใบนี่ เห็นบ่ พอน้ำค้างมันมาเกาะใบนี่พี่น้อง เขาเรียกว่ามันจะเกิดความชื้นสะสมพี่น้อง เกิดความชื้นสะสม มันบ่แห้งจักเทื่อนั่นแหละ มันก็เฮ็ดให้มันเป็นเชื้อราพี่น้อง เนี่ย คือถ้าปล่อยไว้นี่ ปล่อยไว้มันก็สิเป็นสภาพนี้ ถ้าเราไม่แก้เลยนะ ปล่อยไว้เป็นสภาพนี้ เห็นบ่ มันจะกินแบบ มันสิกินตายเป็นเวิ้งๆนะพี่น้อง มันจะตายเป็นเวิ้งไปเลย นี่ อันนี้ก็กินลงไปแล้ว ตายเบิด เห็นบ่ ตายเบิดเลย นี่เห็นบ่ เห็นไหม ตายหมดเลย กินยันรากพี่น้อง เดี๋ยวผมสิถอนให้พี่น้องเบิ่ง เห็นไหม เห็นบ่ เนี่ย กินยันรากเลย มันไม่ฟื้นพี่น้อง แบบนี้มันไม่ฟื้น เพราะฉะนั้นนี่ คลิปนี้จึงเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มาเตือน มาให้เบิ่งตัวอย่าง พี่น้อง ให้ดูตัวอย่าง ว่าข้าวใบโค้ง ใบเฟือ ข้าวที่ใส่ปุ๋ยเยอะเกิน ใส่ปุ๋ยหยังหลาย ใส่ปุ๋ยรองพื้นเยอะเกินไปพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรองพื้นเยอะเกินไปเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง เพราะว่าผมเคยพูดไปแล้วแหละว่าลักษณะข้าวเนี่ย สายพันธุ์ข้าวเนี่ย ลักษณะพันธุกรรมของข้าวเนี่ย เขาเรียกว่าคือข้าวนาปีเนี่ยมันบ่คือข้าวนาปังพี่น้อง ข้าวนาปีนี่ลักษณะใบของมันเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยพี่น้อง ใบมันจะโค้งพี่น้อง ใบมันสิโค้ง พี่น้องสังเกตเลย ถึงมันจะเหลือง ข้าวมันก็ใบมันก็ส่วนมากมันจะโค้งพี่น้อง พอมันโค้งนี่แหละ ไอ้ตัวปัญหาของมันเลย มันไม่เหมือนข้าวนาปัง ข้าวนาปังพี่น้องสังเกตเลย ข้าวนาปังอะ โดยส่วนมากอะใบมันจะตั้งชี้ตรง มันสิเป็นแบบนั้นพี่น้อง พอใบมันตั้งชี้ตรงเนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความชื้นพี่น้อง แล้วก็เวลาใส่ปุ๋ยไปเนี่ย ข้าวนาปัง ทำไมเขาใส่เยอะล่ะ พี่น้องสังเกตบ่ เวลาทำนาปังเนี่ย ปุ๋ยข้าวนาปังนี่จะใส่เยอะกว่านาปี เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาเรียกว่าไง คือข้าวมันใบตั้งไงพี่น้อง ข้าวมันใบตั้งไง มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไอ้เกินปุ๋ย แต่ข้าวนาปีเนี่ย ถ้าเราใส่เยอะเนี่ย จบทันทีเลย คือจั่งแบบนี้ มันจะตายเป็นเวิ้งเลยเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าลักษณะใบ ลักษณะ เห็นบ่ เดี๋ยวให้ดูนี่ เนี่ย นี่แหละ เห็นจะๆ เลย เห็นบ่ เห็นบ่ ลักษณะใบข้าวนาปีมันจะโค้ง พอมันโค้งนี่แหละ ไอ้ตัวปัญหาเนี่ย คนที่ไม่เข้าใจ คนที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้สังเกตนะพี่น้อง บ่ได้สังเกต มองแต่ว่า โอ้ย ข้าวใบเหลือง ข้าวใบเหลือง ข้าวใบเหลืองก็สิอัดแต่ปุ๋ยอย่างเดียว โดยไม่ได้ดูว่า ข้าวใบเหลือง แต่ถ้าใบมันยังโค้งอยู่เนี่ย อย่าใส่พี่น้อง ข้าวนาปีเนี่ยห้ามใส่ เพราะว่าถ้าใบมันโค้งแล้วมันเหลืองเนี่ย คุณไปใส่ปุ๋ยอ่ะ มันก็จะเขียวทั้งโค้งแบบนี้แหละ เนี่ย พอมันเขียวทั้งโค้งอ่ะ พี่น้องก็คิดดู น้ำค้าง น้ำหมอก ความชื้นมาเกาะ มันจะทำให้เป็นโรคพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้เป็นโรค คลิปนี้มาย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้อง ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ ใครที่มีข้าวที่เขาเรียกว่าเสี่ยงที่จะเป็นโรค เสี่ยงที่เขาเรียกว่าดีเกินไปเนี่ย ไอ้ใบโค้งๆ แบบเนี้ย เนี่ย แบบนี้เนี่ย เห็นบ่ คือจั่งโซนนี่ เห็นบ่ โซนเนี้ยมันดีแบบเนี้ย ตัดออกเลยเนี่ย เนี่ย ตัดออกเลย เห็นมันแดงๆ แบบเนี้ย อย่าปล่อยไว้พี่น้อง อย่าปล่อยไว้ ถ้าปล่อยไว้มีปัญหาทันทีเลย ปล่อยไว้นี่ ผมบอกเลยว่าเจ้าได้มาสามข้าวแน่นอน คือจั่งบริเวณนู้น เห็นบ่ บริเวณนู้นไอ้สวยๆ นะ ตัดเลย เอาเคียวหรือว่าเครื่องตัดหญ้าตัดออกเลยพี่น้อง อย่าให้มัน คืออย่าให้มันได้ลาม ถ้ามันลามแล้ว เราจะได้มาสามข้าวทีหลัง เสียเวลาซ้ำอีก เนี่ย คือจั่งตรงนี้ เห็นไหม เห็นบ่ ตัดออกเลย แบบนี้นะพี่น้อง ไม่งั้นเนี่ย ข้าวนี่สิตายเป็นเวิ้งๆ เลยแหละพี่น้อง โอเค ประมาณนี้พี่น้อง มาให้ดูตัวอย่าง พามาชมตัวอย่างอีกทีนึง เพราะว่าช่วงนี้ก็คือข้าวก็หลายพื้นที่ก็คือว่านะ คือคงจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าหลายพื้นที่ก็น่าจะหว่านเสร็จแล้วแหละ เพราะว่ามันก็เข้าสู่ปลายเดือนมิถุนาแล้วแหละ น้ำบางพื้นที่ก็เริ่มมีแล้วแหละ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ ปัญหานี่ที่จะตามมานี่ก็คือลักษณะแบบนี้แหละพี่น้อง ข้าวมันใบงาม ข้าวมันใบเฟือเกิน ช่วงนี้นี่ผมสิแนะนำไว้ คือใครอยากใส่ปุ๋ย หรือว่าใครอยากกำจัดหญ้าก็ช่วงนี้ก็คือ เขาเรียกว่ารอได้ก็รอไปก่อน แต่ถ้าข้าวใครที่เป็นลักษณะเนี้ย ฟ้าวตัดออกเลยพี่น้อง ฟ้าวตัดออกเลย อย่าห้ามรอ <laughs> รอบ่ได้แล้วแบบนี้ ไม่งั้นน่ะ ถ้ารอคือมันจะตายเป็นเวิ้ง มันจะกินยันรากเลยพี่น้อง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับผม เล่าสู่กันฟัง